เมื่อหลวงปู่มั่นจะขอลาสึก หลวงปู่เสาร์จะว่าอย่างไร หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยสงฆ์ผู้เป็นบุรพาจารย์ใหญ่แห่งพระป่ากรรมฐาน กว่าที่ท่านจะกลายมาเป็นหลวงปู่มั่นที่ทุกคนรู้จักกันทั่วประเทศ ท่านต้องผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย ก่อนจะบวชก็ต้องผ่านเรื่องราวแห่งชีวิตความเป็นฆราวาสมาพอสมควร และหลังจากบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว กว่าจะปฏิบัติขัดเกลาตนจนกลายมาเป็นหลวงปู่มั่นได้นั้น ท่านก็ต้องผ่านบททดสอบทางด้านจิตใจมาก่อนเช่นกัน โดยเฉพาะบททดสอบทางอารมณ์ในการคิดจะสึกออกไปใช้ชีวิตแบบฆราวาส ย้อนไปในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ตอนนั้นหลวงปู่มั่นยังเป็นพระบวชใหม่ ยังเป็นพระหนุ่มที่เพิ่งบวชได้สี่พรรษาเท่านั้น การปฏิบัติภาวนาของหลวงปู่มั่นก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นปฏิบัติ จิตใจของท่านก็ยังคงโลดแล่นคึกคะนองไปตามธรรมชาติของคนวัยหนุ่มอยู่ คือจิตใจยังไม่สนิทแนบแน่นในทางธรรมเลย ท่านอยู่พำนักปฏิบัติธรรมภาวนากับหลวงปู่เสาร์ กันตสีโลที่วัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ปฏิบัติภาวนาไปภาวนาไป วันหนึ่งหลวงปู่มั่นก็เกิดคิดอยากจะสึกออกไปครองเพศฆราวาส ความคิดอยากจะสึกนี้มันทวีความรุนแรงขึ้น จนสุดที่จะหักห้ามจิตใจไว้ได้ ท่านจึงตัดสินใจเตรียมเสื้อผ้าและเครื่องใช้สำหรับฆราวาสไว้พร้อมเสร็จสรรพ รอจังหวะเหมาะๆที่จะเข้าไปหาหลวงปู่เสาร์ผู้เป็นอาจารย์ เมื่อได้โอกาสเหมาะแล้วก็จัดขันดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปกราบหลวงปู่เสาร์ แจ้งความประสงค์ว่าจะขอลาสึก จะเป็นด้วยอำนาจวาสนาบารมีของหลวงปู่มั่น ที่จะต้องได้บำเพ็ญตนเป็นพุทธสาวก ทำหน้าที่เป็นศาสนทายาท เผยแผ่สัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สร้างคุณประโยชน์ให้แก่วงการศาสนาได้อย่างยิ่งใหญ่ไพศาล หรือจะเป็นด้วยหลวงปู่เสาร์ผู้เป็นอาจารย์ สามารถยังรู้จิตใจและอนาคตของลูกศิษย์ ว่าต่อไปลูกศิษย์ผู้นี้จะได้มาทำหน้าที่บุกเบิกฟื้นฟูธุดงควัตรและเป็นต้นแบบแห่งพระธุดงคกรรมฐานร่วมกันกับท่าน หรืออาจจะเป็นด้วยเหตุสองอย่างรวมกันก็สุดที่จะคาดเดาได้ ปรากฏว่าหลวงปู่เสาร์ผู้เป็นอาจารย์มิได้เอ่ยปากกล่าวทัดทานลูกศิษย์รักองค์นี้เลยแม้แต่น้อย แต่กลับพูดให้คติข้อคิดอันเป็นอุบายธรรมสั้นๆ อย่างแยบคายลึกล้ำด้วยน้ำเสียงที่สงบเย็นว่า ถ้าท่านจะสึกก็สึกได้ ผมไม่ห้ามไม่หวง แต่ผมจะขอร้องและแนะนำท่านสักอย่างหนึ่งว่า การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาเช่นนี้ เป็นของยากเหลือเกิน ฉะนั้นเมื่อเราได้ลาภอันประเสริฐคือการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย ได้บวชครองผ้ากาสาวพัสตร์อันบริสุทธิ์เช่นนี้แล้ว ขออย่าได้ละโอกาสอันดีงามนี้ให้ล่วงเลยไปโดยปราศจากประโยชน์เลย การได้มาบวชมาประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นบารมีของเรา เราอาจจะยังไม่ถึงพร้อมจึงยังไม่สามารถทำตัวเองให้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานได้ แต่มันก็ช่วยอบรมบ่มนิสัยในทางที่ดีงามให้แก่เราได้พอสมควร ในโอกาสที่ท่านจะสึกขาลาเพศไปนี้ ผมอยากจะขอร้องให้ท่านบำเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่อีกสักเจ็ดวันจะได้ไหม เพื่อเป็นการสร้างสมบารมีให้เกิดเป็นอุปนิสัยติดตามตนไป ไม่ว่าจะไปทำอะไรจะได้มีชีวิตที่รุ่งเรืองสดใส ในช่วงเจ็ดวันก่อนจะสึกนี้ ขอให้ท่านปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ขยันเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเข้า ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีให้เต็มที่ ระมัดระวังใจ ปิดประตูทวารทั้งหมดให้เป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นปัญญา ใช้ความเพียรให้เต็มที่ เพราะเป็นโอกาสสุดท้ายของท่านที่จะทำ ถ้าออกไปครองเพศฆราวาสแล้ว จะไม่สามารถไปประกอบความภาคความเพียรเช่นนี้ได้ ด้วยเพราะการครองเพศฆราวาสนั้นมันวุ่นวาย ต้องต่อสู้ดิ้นรนจะหยุดนิ่งก็ไม่ได้ โอกาสที่จะทำความเพียรของฆราวาสจึงยากแสนยาก ไม่เหมือนอยู่ในเพศบรรพชิตเช่นนี้ ในช่วงเจ็ดวันสุดท้ายของการเป็นพระของท่านนี้ ขอให้ท่านจงเร่งทำความเพียรให้เต็มที่เถิด จงถือธุดงควัตรสิบสามข้อให้เคร่งครัดที่สุด ฉันมื้อเดียว ถือเนสัชชิกคือไม่นอนทอดกายตลอดวันตลอดคืน ถือการอยู่ในป่าช้าเป็นต้น ขอให้ท่านโปรดทำตามคำขอร้องของผมอย่างเคร่งครัดด้วย เมื่อครบเจ็ดวันแล้วค่อยมาพูดเรื่องสึกกันใหม่นะ คำพูดของหลวงปู่เสาร์ที่กล่าวกับหลวงปู่มั่นนี้ แม้จะสั้นแต่กลับมีเนื้อหาเป็นแก่นสาระสำคัญ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งธรรม อันพอจะเข้าไปกระตุ้นเตือนจิตใจของหลวงปู่มั่น ผู้เป็นหน่อเนื้อแห่งพุทธสาวก ซึ่งมากพร้อมด้วยวาสนาและบารมีอันสูงล้ำ เมื่อหลวงปู่มั่นได้รับคำแนะนำแกมขอร้องจากหลวงปู่เสาร์แล้ว ท่านรู้สึกดีใจมาก ดีใจที่ความหวังว่าจะได้สึกออกไปเป็นฆราวาสนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ ก็แค่ต้องทำตามคำขอร้องของท่านอาจารย์ให้ครบเจ็ดวันเท่านั้น ก็จะได้สึกออกไปแน่นอน เมื่อท่านอาจารย์ขอร้องลูกศิษย์จึงไม่ลังเลที่จะรับปากอย่างแข็งขัน จุดมุ่งหมายก็คือทำความเพียรให้เต็มที่เพื่อแลกกับการสึก จากนั้นหลวงปู่มั่นก็กราบลาหลวงปู่เสาร์ กลับกุฏิไปทำความภาคเพียรภาวนาอย่างเต็มที่ ให้สมกับที่อาจารย์แนะนำ ตัวหลวงปู่เสาร์เองท่านก็เร่งทำความเพียรอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเช่นเดียวกัน และแล้วเวลาก็ผ่านไปเจ็ดวัน เป็นการผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อครบเจ็ดวันตามสัญญา หลวงปู่เสาร์ท่านก็เรียกหาหลวงปู่มั่นให้เข้ามาพบ แล้วท่านก็ถามความสมัครใจกับหลวงปู่มั่นอีกรอบว่าจะสึกหรือไม่ ถ้าอยากจะสึกก็จะสึกให้ ไม่ทันที่หลวงปู่มั่นจะตอบว่าอะไร หลวงปู่เสาร์ท่านก็พูดในเชิงปารภธรรมะอีกว่า สมณะหรือนักบวชที่แท้จริงนั้นต้องเป็นผู้ขวนขวายหาที่สงบ เพื่อประกอบความเพียรชำระจิตใจของตน เพื่อทำให้ถึงซึ่งที่สุดแห่งทุกข์ แล้วหลวงปู่เสาร์ท่านก็บอกความประสงค์ของท่านว่า จากนี้ไปไม่กี่วัน ท่านก็จะออกเดินธุดงค์แสวงหาความวิเวกไปทางภูหล่น เพราะที่นั่นมีภูเขายาวเป็นเทือกโอบล้อมไว้อยู่ มีถ้ำอยู่หลายแห่ง เป็นที่สงบสงัดเหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนามาก หลวงปู่เสาร์ยังได้บอกอีกว่า ท่านกะจะอยู่ที่ภูหล่นสักระยะหนึ่ง ต่อจากนั้นก็จะออกวิเวกไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนดหมาย สุดแล้วแต่ความพอใจและสมควรแก่สถานการณ์ หลวงปู่มั่นซึ่งเพิ่งผ่านการทำความเพียรมาอย่างหนักตลอดเจ็ดวัน จนเกิดความมั่นใจในทางธรรมขึ้นมาก ตอนนี้จิตใจของหลวงปู่มั่นนั้นไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะตลอดเวลาเจ็ดวันที่ผ่านมา ท่านได้ใช้สติปัญญาพิจารณาใคร่ครวญถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต จนหาแก่นสารที่แท้จริงจากชีวิตไม่ได้ ที่ผ่านมานั้นไปหลงยึดถือเอาสิ่งที่ไม่เป็นแก่นสารมาเป็นสาระ จึงได้แต่จมอยู่ในกองทุกข์ เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอยู่ร่ำไปไม่มีที่สิ้นสุด พิจารณาแล้วก็ชวนให้ใจเกิดสลดสังเวชในภพชาติยิ่งนัก เมื่อท่านพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบแล้ว จิตใจของท่านก็มีความหนักแน่นในธรรม พลันเลิกล้มความคิดที่จะลาสึกออกไปเป็นฆราวาส ท่านได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ด้วยตัวเองว่า จะขออยู่ปฏิบัติธรรมในเพศบรรพชิตอย่างมอบกายถวายชีวิต โดยไม่ขอสึกอีกต่อไป เมื่อหลวงปู่เสาร์บอกความประสงค์ว่าท่านจะออกเดินธุดงค์วิเวกหาที่สงบสงัด หลวงปู่มั่นได้ยินดังนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ ที่พระอาจารย์ของท่านจะออกเดินธุดงค์ หลวงปู่มั่นท่านจึงรีบบอกแจ้งความรู้สึกที่ไม่คิดอยากจะสึกอีกแล้ว ให้หลวงปู่เสาร์ทราบ พร้อมกับขออนุญาตติดตามหลวงปู่เสาร์ไปปฏิบัติธรรมภาวนาที่ภูหล่น และขออนุญาตติดตามเดินธุดงค์ไปด้วยทุกหนทุกแห่ง หลวงปู่เสาร์ได้ยินดังนั้น ท่านก็รู้สึกอนุโมทนายินดีกับความตั้งใจครั้งใหม่ของลูกศิษย์รัก จากนั้นทั้งอาจารย์และลูกศิษย์ก็ได้ออกจาริกธุดงค์ปฏิบัติธรรมไปในที่ต่างๆ จนกลายมาเป็นต้นแบบแห่งพระป่าธุดงคกรรมฐานตราบเท่าทุกวันนี้ ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากการใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ และขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากัน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ